สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สาวไทยพูดไปเรื่อยเรื่องจีนวันนี้ชวนเพื่อนๆมาพักโรงแรมที่ประเทศจีนนะคะ เรามาเที่ยวที่จูไห่กันนะคะ เป็นทะเลทางใต้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาสำรวจห้องกันก่อนนะคะ วันนี้จะมาแชร์เพื่อนๆเรื่องการมาพักที่โรงแรมจีนว่าเราต้องระวังอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคิดว่าทุกช่องก็คงแนะนำเหมือนกันก็คือเรื่องกาต้มน้ำนะคะ คือมันจะมีคนจีนส่วนหนึ่งเขาจะใช้แบบกาต้มน้ำในการต้มพวกชุดชั้นในถุงเท้าเนี่ยคือมันเป็นการทำความสะอาดของเขาแต่เขาใช้กาต้มน้ำไง แล้วเอามาใช้ ต้มน้ำดื่มต่อมันก็ เนาะโอเคก็ถ้าไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงแล้วกันนะคะ อันที่สองก็คือห้องน้ำของเขาอ่ะมันจะไม่มีสายฉีดก้นนะคะ อีกอันนึงก็คือชุดทำความสะอาดในห้องน้ำนะคะ มันจะเป็นเหมือนกระปุกใหญ่รวมเนาะไม่ได้เป็นเซตสำหรับใช้คนเดียวนะคะ ก็โรงแรมที่จีนก็จะประมาณนี้นะคะ